โดนโกงโดนโกง หอบแล้ว
ยังยังเสื้อดำยัง
แล้วแต่วางตรงไหนก็ได้ห้ามเกินในกลมวงกลม
คืออะไรครับเมื่อกี้เสมอแล้วก็ยิงจุดโทษ
ครับ เพราะว่าน้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วไม่มีที่เล่น
ได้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 ไม่เป็นไร แปะแปะตรงนี้แปะตรงนี้เนี่ย บอกแล้วไอ้แปะ
ฟรีคิกเลยฟรีคิกเลยงั้นปัดฟรีคิกเลย
ตายเปียกตู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอกจากเราทำกิจกรรมเล่นออกกำลังกายเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทอดแห ในทะเล ดูสิครับ เราจะได้ปลาไหมวันนี้ เดี๋ยวจะปลาไปต้มนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาก็ต้องไม่กินอะไรเลย
อ้าว จบกัน
หอยสังทองหอยสังทอง
หอยสังทอง
นี่ดูมีตัวมีตัว
อ่า อุ๊ย
แต่เราต้องปล่อยเพราะยังไม่ได้ไซส์ครับ
อะไรครับ
เราต้องการตัวละโลครับ
อ๋อ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะนิ้ว
ก้อยโอ้ยโอ้ยนิ้วก้อยอ่ะอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่ากระบอกปลาอะไรอ่ะ ไม่ปลามีแต่ตัว
อีกตัวครับอีกตัว
เนี่ยกำลังขึ้นกำลังขึ้น
นี่เราปล่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับเราปล่อยแล้วนะครับนี่ครับไปแล้วครับไปแล้ว
โอเค โอ้ย ทำไมได้ง่ายจังเลย
อันนี้บอกแน่ครับ ปลากระบอกปลาปลากระบอกครับ
ได้บอกแล้วนะครับไอ้บอกได้นะครับอันนี้ปลาปิเรนย่าครับ
นี่ปลากระบอกแท้ ปลากระบอกครับ
เฮ้ยปลาปิเรนย่า
เอ้นี่ครับ
แถมปูปูตัวเดิมเลยวะเนี่ย
นี่ครับปลากระบอกแน่นอนบอกบอกนี่ปลากระบอกแท้ๆครับนี่ครับปลากระบอกนี่ครับ
จากกระบอกหรืออะไรแล้วแต่ครับปูนี่แกะยากกับเพื่อนครับ เฮ้ย
แกะไป
มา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 เลย
ปูไป